วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีดร.มิถิราวิสุตรานุกูล ประธานสภาเทศบาล นางสาวชิชดาวิจักษณบุญ รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมประทุมเพชร โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
กิจกรรมที่สามครับการแข่งขัน การแข่งขันเดินตัวหนอนครับ
ท่านไม่ได้มาคนเดียวท่านเอาภรรยาท่านมาด้วยดร.วันดี แล้วก็ทำเรื่องผ้าอยู่แล้วไง นะดร.วันดีก็ ข่าวในพระราชสำนักเขาเห็น เห็นข่าวพระราชสำนักส่วนมากเลยนะฮะ ร้อยเอ็ด เห็นยป้าบอกผมว่าไปจังหวัดไหนเนี่ยผ้าที่ดีๆซื้อหมด ไม่ครูเข้าเวรกลางคืนเนี่ย ทำอะไรได้อะ เห็นโจรมากปิดประตูหลับหมด